สวัสดีครับ จะทำการรีวิว ล้างเครื่องซักผ้าครับรุ่น LG นะครับ รุ่น LG ฝาบนอัตโนมัตินะครับ จะทำการถอดล้างซึ่ง น่าจะสกปรกมากเลย ครับ ติดตามครับผมว่า ถอดยังไงครับผมล้างยังไงครับผมติดตามครับผม ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ ตัวแงะเปิดฝานะครับ ก็จะเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดฝาครับก็จะมีน็อตอยู่4ตัว มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ ด้านหลังอีก2ตัวนะครับ ถอดสายน้ำออกก่อนนะครับ โอเค ถอดน็อต ทำการถอดน็อตให้ออกทั้งหมด4ตัว ทำการถอดน็อต น็อตฝาถังนะครับ น็อต จะเป็นอันนี้น็อตด้านหน้า อันนี้จะเป็นน็อตยึดฝาถังด้านหลังนะครับ4ตัว ก็ ทำการ ยก โอเค โอ้โห ทำการ อันนี้ก็ต้องล้างด้วยนะนี่ โอเคไม่เป็นไรล้างถังก่อนฝาค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับทำการถอดฝายึดครอบตัวถังนะครับ4ตัว ถ่ายดูสภาพเลย อาจจะใช้ เครื่องทุ่นแรงก็ได้นะครับ เร็วดี การยก ครอบฝาถังครอบถังออก ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้ แล้วก็ทำการ แงะ อย่างนี้นะครับ
เธอตอบแล้ว
โอเคทำการแงะฝาตัวนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวน็อตยึดตัวถัง นะครับเราก็จะทำการขันมันออกมา โอเค โอเคนะครับ ก็จะทำการขันน็อต ตัวยึดฝา มอเตอร์ออก โอเค จะยาวหน่อยนิดนึงนะครับ อันนี้เครื่องน่าจะประมาณ เกือบ10 ปีได้นะครับเนี่ย จะประมาณนี้ ครับต่อไปก็จะทำการถอด ตัว น็อตยึดถังกับมอเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีบล็อกสำเร็จของเขานะครับ ซึ่งเราไม่มี เราต้องใช้อุปกรณ์ รอบตัวที่ใช้ ให้ได้ให้มีประโยชน์นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ทำการ หมุน นะครับ ทำการถอด สต็อปยัง ดูก่อนนะถอดยังไง สต็อปยัง อ๋อนะครับเราก็ทำการถอดขอบ ตัวนี้ออกน็อตนะครับทั้งหมดน็อตมีทั้งหมด6ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นน็อตฝาครอบของน้ำยาตัวปรับผ้านุ่มนะแล้วก็ จะทำการเอาขอบตัวนี้ออกนะครับ ครับผม ก็ทำการสไลด์ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ สไลด์ขึ้นแล้วก็ แงะออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อาการหนักนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ สไลด์ขึ้นนะครับเนี่ย ง่ายๆครับผมทำเองได้ครับ นี่ครับ คือ เนี่ยโอ้โห คือไม่ได้อยู่บ้านมานานนะครับ มีแต่เด็กกับคนแก่ใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสภาพ ทำได้ครับผมทำเองได้ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ของเราเราทำเองเราใช้เองครับผม ตัวนี้ ก็จะเป็นน็อต2ตัวนี้นะครับ น็อต2ตัวนี้ ก็จะทำการ ถอดนะครับตัวบนตัวนี้2ตัวนะครับ โอเคครับ ก็ทำการถอดแล้วนะครับตัวนี้เหมือนกันครับ นี่ก็สไลด์ขึ้นเหมือนเดิม ขออนุญาตครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับก็สไลด์ขึ้น ก็งัดเข้ามาครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาการหนักครับเจ้านี้ <laughs> น่าจะ 7-8 ปีได้ครับไม่ได้ทำการล้างไม่มีใครล้างให้ครับ ไม่ได้มีโอกาสได้มาทำของมีของตัวเองครับผม ก็ดูจากสภาพครับผม ก็ หนักใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับ